ยุโรปเตรียมเปิดให้ไทยเข้า 1 กรกฎาคมนี้ รอคอนเฟิร์มชนิดวีซ่า เพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปก่อนล่วงหน้านะ เพราะว่า ตามหัวข้อเลยคือรอคอนเฟิร์มชนิดวีซ่า คือพี่ใหญ่เขาเคยหลอกเรามาแล้วครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ตอนก่อนกลางเดือนอีกที่เขาบอกว่าให้ประเทศที่3เข้าที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไปนั่นน่ะแต่แล้วปรากฏว่าก็ให้เข้าไง แต่ให้เข้าเฉพาะระยะยาวเยี่ยมครอบครัวทำงานเรียนอะไรอย่างเงี้ย และอันนี้คือ 1 กรกฎาคมเนี้ย วีซ่าแบบไหนถึงจะเข้าได้อะมีท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนไหม แล้วก็ท่องเที่ยวต่อให้เปิดเขาคงไม่ไปหรอกมั้ง คนไทยที่จะไปท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเยี่ยมเยียนเนี่ยจะได้ไปหรือเปล่า ข่าวนี้เอาจากเว็บไซต์ schengenvisainfo.com ก็ตามหัวข้อเลยก็คือรายชื่อของประเทศที่ได้รับอนุญาตให้เข้า EU คือยุโรปเมื่อพรมแดนเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 กรกฎาคม ก็ข่าวนี้อาจจะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากนะ คือจริงๆเราได้เห็นข่าวนี้จากที่อื่นนะ ที่ไม่ใช่เว็บเนี้ยมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่รอเว็บนี้มาคอนเฟิร์มนะ คือต้องบอกนิดนึงว่าเป็นที่น่าแปลกมากๆว่าเว็บภาษาอังกฤษแทบจะทุกเว็บเลยนะ มีข่าวเนี้ยแต่ว่าเว็บข่าวของไทยอ๊อฟยังไม่เห็นนะ ถ้าเกิดใครเห็นก็ช่วยบอกอ๊อฟหน่อย ทีนี้แหล่งข้อมูลจากทางการเนี่ยยังไม่คอนเฟิร์มเลย ข่าวเขาบอกว่าประเทศของเราเนี่ยติดอยู่ในรายชื่อ1ใน54ประเทศที่เขาจะเปิดให้เข้า เพราะว่าเขาพิจารณาว่าเป็นประเทศที่ติดเชื้อน้อยอ่ะคือปลอดภัย เขาก็เลยตัดสินใจจะให้เข้าก่อน แต่ก็อย่างว่านะเป็นคำแนะนำของพี่ใหญ่ตามเคยนะ ก็ต้องดูว่าประเทศสมาชิกเนี่ยเขาจะเล่นด้วยไหม ซึ่งออฟได้ทำการเช็คแทบจะทุกสถานทูตแทบจะทุกศูนย์รับยื่นวีซ่า หรือแม้ทั้ง Facebook สถานทูต Facebook VFS หรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ย แทบจะไม่มีใครบอกเลยว่าจะเปิดณวันนี้นะ วันที่พูดคลิปนี้ก็คือวันที่ 27 มิถุนายน ก็คือยังไม่มีความเคลื่อนไหว เราก็ต้องรอดูว่ายังไงวันจันทร์เปิดมาจะมีเปลี่ยนไหม คือถ้าเขาจะให้เราเตรียมขอล่วงหน้าเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเช็คจากทางศูนย์รับยื่นวีซ่าของประเทศนั้นๆ ว่าเขาเปลี่ยนคำพูดหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ก็คือปิดอยู่ใช่ไหม เขาเปลี่ยนหรือยัง เขาจะให้เราขอล่วงหน้าไหม หรือว่าบอกว่าเปิด 1 กรกฎาคมก็คือ 1 กรกฎาคมค่อยเปลี่ยนคำพูด เอ้า จะให้เข้า 1 กรกฎาคมจริงเนี่ย ทำไมไม่ให้ขอล่วงหน้าก่อนล่ะ ใช่ไหม เพราะว่ากว่าจะขอ กว่าจะพิจารณา กว่าจะได้วีซ่า กว่าจะไป เกือบเดือนนู่นแน่ แต่ทีเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าร้อนของเขา ก็แล้วแต่ว่าประเทศอยู่ทางเหนือหรือทางใต้ของยุโรปนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ทางเหนือเหนือหน่อยอ่ะ สแกนดิเนเวีย หรือแถวเยอรมนีหรืออะไรพวกเนี้ย หน้าร้อนมันคงจะไปจบสักเดือนต้นเดือน10อ่ะ ถ้าเกิดไม่รีบเปิดมันก็ไม่ทันนะ ถ้าอยากเปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว เพราะว่าเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจนะ ก็ต้องดูว่าประเทศสมาชิกเขาจะเล่นด้วยไหม ถ้าเล่นด้วยจะเล่นด้วยเพราะว่าอะไร คือเขาจะห่วงเรื่องสุขภาพคือเรื่องของการระบาดของเชื้อมากกว่า หรือเขาจะห่วงเรื่องเศรษฐกิจของเขามากกว่า แล้วเปิดแล้วเนี่ยคนจากประเทศที่3อย่างพวกเราเนี่ยจะไปกันไหม จะไปเที่ยวกันไหมอย่างที่เขาหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย ตามข่าวนี้เขาบอกว่า เนี่ยประชากรของ54ประเทศเนี่ยก็คือจะได้ประโยชน์จากการเปิดอีกครั้งหนึ่งของพรมแดนของยุโรปนะซึ่งเริ่มต้นก็คือต้นเดือนกรกฎาคมนี้เลย แล้วก็จากแหล่งข่าวของเว็บไซต์ Euronews ก็สื่อแสดงไปเอามาจากเว็บไซต์ Euronews อีกทีหนึ่งนะ ทางการของ EU เนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาจะพิจารณาเปิดพรมแดนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจากประเทศที่มีความปลอดภัยมีการระบาดที่น้อยกว่า ฉะนั้นประชากรของประเทศเหล่านี้สามารถที่จะเข้าพรมแดน EU ได้ในสัปดาห์ถัดไป เขาพูดแบบนี้ก็ข่าวเนี้ยมันวันที่27มิถุนายนใช่ไหมสัปดาห์ถัดไปก็คือต้องเป็นหลังจาก1กรกฎาคมนั่นแหละแต่เราก็อย่างที่บอกนะก็ต้องคอยดูว่าเขาเปิดให้สำหรับวีซ่าชนิดไหนจะเป็นเชงเก้นเนี่ยจะเปิดด้วยหรือเปล่าหรือจะหลอกเราอีกจะเปิดให้แค่อย่างที่บอกอ่ะอื่นๆที่ไม่ใช่เชงเก้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนี่เลยเรามาดูรายชื่อของประเทศที่จะเปิด ประเทศอื่นช่างหัวมันไทยแลนด์อยู่ไหนเขาก็เรียงตามตัวอักษรนะไทยแลนด์ก็คือนี่เลยไทยแลนด์เบอร์43ไทยแลนด์ติดอยู่ในรายชื่อของประเทศที่จะเปิดด้วยแน่นอน แต่จะเปิดแบบไหนล่ะเขาก็บอกว่าแนะนำให้ประเทศสมาชิกเนี่ยไปพิจารณาว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเนี่ยในวันที่1กรกฎาคมนะหรือหลังจากวันที่1กรกฎาคมตรงนี้1กรกฎาคมก็คือพิจารณาจากปัจจัยนี้เลยว่าจะเปิดให้ประเทศไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดของโคโรนาไวรัสในประเทศนั้นแล้วก็ความสามารถในการที่จะควบคุมการระบาดในระหว่างที่เดินทางก็หมายถึงอาจจะบนเครื่องบินมีการดูแลความสะอาดดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ละมั้งแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือไม่ว่าประเทศนั้นจะยกเลิกข้อจำกัดการเดินทางให้ EU หรือเปล่าก็จะเปิดให้เขาคือหมายถึงว่าประเทศเราอ่ะก็ติดอยู่หนึ่งในประเทศที่หล่อเลือกได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าตามข่าวคือของเรายังไม่เปิดให้ใครทั้งสิ้นแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าไม่ว่าประเทศนั้นจะยกเว้นให้กับ EU หรือเปล่าแต่ EU ก็จะยกเว้นให้เขา แปลถูกไหมประมาณนี้นะ <laughs> ก็คือต่อให้เราไม่เปิดให้เขาเขาก็จะเปิดให้เรานั่นแหละเรารอ ก็อย่างที่บอกว่าออฟได้เช็คกับหลายที่แล้วเนี่ยนะ เอาเท่าที่มีความเคลื่อนไหวบ้างนะคือส่วนใหญ่หน้าตาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสถานทูตหรือศูนย์รับยื่นวีซ่าต่างๆเนี่ยนะอย่างอันนี้ของเบลเยียมเนี่ยพูดไปแล้ววันก่อนก็คือขอพูดอีกทีนึงว่าก็คือกระบวนการการพิจารณาวีซ่าเนี่ยถูกระงับจนถึง30มิถุนา ก็หมายความว่าหลัง30มิถุนายังไงต่อจะเปิดกลับมาพิจารณาไหมก็ลองเช็คดูที่เว็บไซต์ VFS เบลเยียมอันนี้คือเอาเฉพาะที่มีความเคลื่อนไหวนะแต่จะบอกว่าเบลเยียมเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของ EU นะ เบลเยียมเนี่ยไม่แน่ Head Office เขาตั้งอยู่ที่นั่นไงของพี่ใหญ่อะ แล้วก็ สถานทูตสวีเดน อันเนี้ยที่ว่าแปลกๆนะ ก็คือข่าวครั้งที่แล้วบอกว่าคือสถานทูตเขาแจ้งว่า ถ้าหลังจาก30มิถุนาสวีเดนรัฐบาลยกเลิก entry ban ก็สามารถเข้าสวีเดนได้แต่หน้าเว็บไซต์สถานทูตเขาดันบอกว่า temporary entry ban ก็คือการห้ามเข้าชั่วคราวขยายไปจนถึง7กรกฎาคมอ้าว แล้วพี่ใหญ่จะให้เข้า1กรกฎาคมแต่พี่แกขยายไป7กรกฎาคมอ้าวแล้วตกลงเอาไงสวีเดนไม่เล่นด้วยเหรอข่าวนี้ก็คือ25มิถุนาก็ก่อนหน้าข่าว EU อันนี้2วันไงเขาจะกลับคำพูดหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ นอร์เวย์ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเว็บไซต์ Life in Norway หัวข้อก็บอกว่านอร์เวย์จะเปิดพรมแดนให้ยุโรปกลางเดือนกรกฎาคมอ้าวยิ่งแล้วใหญ่เปิดให้ยุโรปคือเปิดให้ประเทศใกล้ๆไว้ไม่ได้บอกว่าเปิดให้ประเทศที่3อย่างเราแค่เปิดให้ประเทศใกล้ๆคือนอร์เวย์เนี่ยเขาแบบเข้มงวดสุดๆอะกว่าประเทศอื่นอะ ขนาดประเทศยุโรปด้วยกันนะพี่แกยังจะเปิดให้ตอนกลางเดือนกรกฎาคมแล้ว1กรกฎาคมเนี่ยพี่แกจะเปิดเหรอก็ข่าวนี้ก็วันที่25มิถุนา ก็ตรงท้ายสุดเลย แล้วประเทศที่เหลือในโลกล่ะตรงนี้เขาบอกว่ารัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยก็บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะเปิดพรมแดนให้กับ Nordic Country คือไอ้ประเทศแถบสแกนดิเนเวียก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็เปิดให้สมาชิกของประเทศยุโรปด้วยกันเข้า แล้วก็ส่วนที่เหลือในโลกเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าเขาบอกว่าการผ่อนคลายการเข้าประเทศนอร์เวย์โดยที่ไม่ต้องกักตัวของส่วนที่เหลือในโลกอ่ะประเทศที่3อย่างพวกเราเนี่ยจะเป็นวันที่20สิงหา ข่าวนี้คือ25มิถุนายนนะ ก่อนข่าวของ EU ที่พูดตอนต้นแค่2วัน ยังไงอ่ะเขาจะกลับคำพูดหรือเปล่า เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับลองจับตาดูกันก็คือวันจันทร์นี้ วันที่29ว่าศูนย์รับยื่นวีซ่าสถานทูตเขาจะเปลี่ยนคำพูดไหมหรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ไปดูอีกทีหนึ่งวันที่1กรกฎาคมว่าเขาเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็รอกันต่อไปยังไง confirm ว่าเปิดแน่ก็คือต้องอยู่ที่ศูนย์รับยื่นวีซ่านะต่อให้มีข่าวอะไรก็ตามเนี่ยถ้าศูนย์รับยื่นวีซ่ายังไม่บอกอะไรเลยเนี่ยก็แสดงว่าเหมือนเดิมไง <laughs> เพราะเรายังไงเราก็ต้องไปยื่นผ่านที่นั่นอยู่ดีอะใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆมีข่าวความคืบหน้าอื่นๆหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็โพสต์ได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ